หน้า 215 ค่ะ หัวข้อย่อยที่ 2 ค่ะ พิจารณาจากวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ซึ่งวิธีการโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะ แบ่งออกได้เป็น 3 วิธีประกอบด้วย 1 ค่ะ การใช้แบบสอบถาม 2 ค่ะ การสัมภาษณ์ และ 3 ค่ะ การสังเกตภายใต้การควบคุมนะคะ มีรายละเอียดพอสรุปได้ดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 การใช้แบบสอบถาม เป็นวิธีการที่ใช้วัดมากที่สุดในการวิจัยเชิงสำรวจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในกรณีที่มีจำนวนประชากรหรือว่ากลุ่มตัวอย่างจำนวนมาก โดยวิธีที่เก็บรวบรวมข้อมูลได้มาก โดยใช้เวลาน้อยกว่าวิธีอื่น ส่วนใหญ่ใช้วิธีส่งแบบสอบถามออนไลน์ค่ะ เพื่อที่จะได้ข้อมูลที่มีคุณภาพ คุณภาพของข้อมูลที่ได้นะคะ ก็อยู่ในระดับปานกลางถึงสูงค่ะ ปัจจัยหลายประการ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็จะมีคุณภาพ ปัจจัยที่สำคัญมีหลายประการก็คือคุณภาพของแบบสอบถามนั่นเองค่ะ ประเด็นของการสัมภาษณ์นะคะ เป็นวิธีการที่ช่วยให้ได้ข้อมูลลึกกว่าใช้แบบสำรวจ แต่ต้องใช้เวลาแล้วก็ทรัพยากรอื่น ๆ มากกว่า ช่วยลดการตอบไม่ทราบ หรือการตอบที่มีแนวโน้มว่าเข้าสู่ส่วนกลาง เรียกว่าการตอบในระยะกลางๆนะคะ เช่นปานกลางในมาตรประมาณค่าหลายระดับค่ะ โดยผู้ที่สัมภาษณ์บอกว่า 1 คนอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ขาดความเป็นปรนัย ความเที่ยงและความตรงของข้อมูลก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้สัมภาษณ์จะต้องได้รับการฝึกอบรมอย่างดีก่อนที่จะทำการเก็บรวบรวมข้อมูล การสัมภาษณ์มี 2 วิธีค่ะ คือ 1 การสัมภาษณ์โดยตรงและ 2 การสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ การสัมภาษณ์ทั้ง 2 วิธีอาจจะใช้วิธีการสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างหรือแบบไม่มีโครงสร้างก็ได้นะคะ ประเด็นของการสังเกตภายใต้การควบคุมค่ะ สรุปได้ว่ากรณีนี้นะคะ จะใช้เครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่มีการนัดหมายไว้เป็นกลุ่มๆ เครื่องมือที่ใช้อาจเป็นแบบวัดภาคปฏิบัติแบบวัดทัศนคติเป็นต้นค่ะ หน้า 216 ประเภทที่ 4 ประเภทของการวิจัยเชิงธุรกิจค่ะ เป็นประเภทการวิจัยเชิงสำรวจทางธุรกิจนะคะสำหรับในสายของการวิจัยทางธุรกิจนั้นนะคะ การวิจัยเชิงสำรวจเป็นที่นิยมทำกันมากเลย เพราะว่าการวิจัยเชิงสำรวจนี่นะคะ ทางธุรกิจเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะคะ มี 1 การสำรวจหน่วยงาน 2 การสำรวจชุมชน และ 3 การสำรวจประชามตินั่นเองค่ะ ดูประเภทที่ 1 ค่ะ การสำรวจหน่วยงาน เป็นการศึกษานะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของสภาพทั่วไปของหน่วยงาน เช่นอะไร เช่น ลักษณะของการจัดการ การทำงาน หรือว่าการวัดผลงาน บุคลากร อาคารสถานที่นะคะ เพื่อแก้ปัญหาวางแผน ปรับปรุง แล้วก็ประเมินผลของหน่วยงาน ข้อมูลที่ใช้ในการสำรวจหน่วยงาน แบ่งออกได้เป็น 4 ประเภทด้วยกันค่ะ มี 1 ข้อมูลเกี่ยวกับการจัดการ 2 ค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับบุคลากร 3 ค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติงานนะคะ และ 4 ค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับอาคารสถานที่และการเงิน ดังนี้นะคะ ข้อย่อยที่ 1 ค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับการจัดการ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เป้าหมายของงานค่ะ การจัดกิจกรรม การให้บริการ รวมไปถึงสวัสดิการต่างๆ ด้วยนะ ตัวอย่างมีดังนี้ค่ะ แล้วก็ อันที่2ค่ะข้อมูลเกี่ยวกับบุคลากร ก็ยกตัวอย่างเช่นข้อมูลที่เกี่ยวกับผู้บริหารเจ้าหน้าที่ในระดับต่างๆค่ะข้อที่3ค่ะข้อมูลเกี่ยวกับผู้ปฏิบัติงานนะคะก็ตัวอย่างเช่นพฤติกรรมความรู้เชาวน์ปัญญาเจตคติทัศนคติสุขภาพผลการวิจัยและก็ผลการปฏิบัติงานนั่นเองค่ะข้อที่4ค่ะข้อมูลเกี่ยวกับอาคารสถานที่และการเงินได้แก่แผนผังหน่วยงานนะคะจำนวนและสภาพห้องทำงานการใช้ห้องและอาคารต่างๆนะคะรวมไปถึงรายรับรายจ่ายของหน่วยงานเป็นต้นค่ะการสำรวจชุมชนค่ะเป็นการศึกษาสภาพความเป็นจริงของชุมชนเพื่อนำมาประกอบการพิจารณาปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะซึ่งการศึกษาแบ่งได้เป็น5ลักษณะด้วยกันค่ะ1ประวัติชุมชน2สภาพการปกครอง3สภาพภูมิอากาศและเศรษฐกิจ4สภาพทางวัฒนธรรมแล้วก็5ประชากรค่ะประวัติของชุมชนนะคะก็สามารถที่จะสรุปได้ง่ายๆดังนี้นะคะว่าเพื่อทราบประวัติความเป็นมาของชุมชนนั่นเองส่วนสภาพของการปกครองล่ะตรงนี้ก็สรุปได้ว่าทำขึ้นเพื่อทราบความสัมพันธ์ภายในชุมชนลักษณะของการปกครองกฎหมายและก็ระเบียบปฏิบัติต่างๆนะคะสภาพของภูมิศาสตร์และเศรษฐกิจล่ะเป็นอย่างไรเป็นการศึกษาสภาพทางภูมิศาสตร์การคมนาคมอาชีพรายได้นะคะเป็นตัวนี้ยกตัวอย่างมาเนาะแล้วก็ปัจจัยข้อที่4ค่ะสภาพทางวัฒนธรรมเป็นการศึกษาประเพณีวัฒนธรรมการดำรงชีวิตสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนี่นะคะเป็นต้นเลยนะข้อที่5ค่ะประชากรศึกษาองค์ประกอบของประชากรในด้านต่างๆค่ะเช่นเพศอายุวุฒิการศึกษาอาชีพภาษาที่ใช้การศึกษาการเคลื่อนย้ายนะคะการเพิ่มและการลดลงของประชากรเป็นต้นค่ะ